ค่ะ
เออเพิ่งมาครั้งแรกเหรอ
มาครั้งแรกเห็นในไลฟ์แล้ว
เห็นในคลิปเหรอ
ขับ เห็นในคลิปแล้วตรงมาเลย
เห็นปุ๊บจะต้องมาที่นี่เลย
ต้องมาเลย
แต่ว่าเนื้อทุเรียนลูกนี้มันจะยังแข็งอยู่นะ มันแข็งหน่อย เดี๋ยวดูก่อนว่าได้ไหมถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวจะหาให้ถูกกว่านี้ให้ เขาเรียกว่าเนื้อไข่ฉีกโดยแท้จริงอ่ะลองก่อน
อ๋อไก่ฉีกเหรอ
ไข่ฉีกจะเป็นอย่างนี้
แล้วกินได้ไหมคะ
เนื้อเนี้ยถ้าคนชอบก็กินได้ถ้าคนไม่ชอบก็ต้องกิน
อันหวานน้อยนะคะ
ถ้าทิ้งไว้
ที่
เดี๋ยวลดราคา
นิ่ม
ต้องค่ะ
แกะแล้วอ่ะนะ
แกะแล้วก็นิ่มได้
อ๋อ
ร้อยเดียวพอค่ะ
ทานกี่คนคะ
มากับแฟนขับรถมาให้
สองท่าน ทานสองท่าน ก็พอดีเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนถ้า แกะเสร็จแล้วถ้ามันแข็งมากถ้าไม่โอเค เจมด หาลูกใหม่ให้
เจ๊เจ๊มดบอกอร่อยก็น่าจะ
ไม่ไม่ไม่
เหรอ
อันนี้คือมันแข็ง แต่ว่าลองปอกดูก่อน
ที่เอามาต้นแผงกลางแผงหรือใบแผง
จะไปเอาใหม่ไปเอาสุกดีกว่ามั้ยเนาะ
ร้อยห้าเก้า
เอาสุกดีกว่าเนาะ เดี๋ยวไปหาใหม่ก่อน
แต่ก็จองในแพ็คไว้มาให้แม่แม่ก็กินนี่
อ้าว เดี๋ยวเราอันนี้มันเป็นเนื้อไก่ฉีกอาจจะพาไหนๆทำคลิปแล้วเอาทำหน่อยนึง
อ๋อ เขาว้าวเนื้อว้าวมาก
เนื้อสุก
เนื้อว้าวเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม นี่ทุเรียนมันยังไม่สุกเลยเนี่ยดูดิ
แกะเลยไหมคะ
แต่ว่ามันเป็นอ่าเขาเรียกอะไรนะ
เฮ้ยพี่ของหนู
เนื้อเนื้อเนี่ยเขาเรียกเนื้อลังเลเนาะ
เนื้อลังเล
สุกก็ไม่สุกดิบก็ไม่ดิบอ่ะอ่ะลองลองอ่ะลองติ่งนี้สิเนี่ย
แยกแยก
ชิมได้
ถามว่าได้ไหมมันก็ กำลังก้ำกึ่งเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมมันก้ำกึ่งแล้วอะ
อร่อยแล้วอะ
เอาไหมอ่ะเอานะ คือเจ๊มดอะสไตล์ ไม่ฝืนใจลูกค้านะรับก็ได้ไม่รับก็ได้
อร่อยแล้วอะอร่อย
ไม่ติดนะ
กินกินหวานน้อยบอกไม่หวาน
แต่ถ้าเป็นพวกนี้มันจะมันจะเป๊ะเวอร์เลยตื่นเช้ามานะโอ้โหสุดยอดเลย
ก็เชฟ
ค่ะ
หวานอร่อย
ขนาดยังไม่สุกนะ
หวานนะหวาน
เนี่ยเขาเรียกว่าทุเรียนเนื้อหนึ่งนะ คือเหลือง เหลืองทั้งพลูแต่ว่ามีความแข็งถ้าเราบีบมันก็จะดังเปาะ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 อยู่ คือหลายๆคน
หวานน้อยได้
ที่ไม่เข้าใจเรื่องทุเรียนเนาะเขาเข้าใจ ว่าทุเรียนลูกเนี้ย บางคนเลยนะ
ได้ก็ได้
เขาจะบอกว่าทุเรียนอ่อน แต่ในในความเป็นจริงคือมันคือทุเรียนแก่
แต่เมื่อกี้กินก็หวาน
มันคือทุเรียนแก่แต่ว่า
แต่ว่าเขาก็เป็นรัก
มันกำลังจะสุก แต่คนที่ไม่เข้าใจทุเรียนเขาจะเข้าใจว่ามันคืออ่อนทานแล้วเป็นยังไงคะรสชาติ
ก็หวานมากนะชอบ
อ่า มันแก่นะลูกค้ามันแก่
แต่คนปอกก็ยังสาว
แต่มันยังไม่สุก
เห็นไลฟ์ชอบชอบมากนอนดูทั้งคืน
และ อดรนทนไม่ได้ต้องขับรถมา
จะมาวันนั้นวันนี้
ต้องขับรถมาโดยเฉพาะเมื่อว ใส่เสื้อแดงใช่ไหม
อาใช่
เมื่อวานทำคลิปเยอะมาก
แค่เห็นบอกว่าวันนี้วันแรงงานจะเก็บไว้เยอะๆ
อ่า แต่ก็โอ้โหก็โดนลุมตั้งแต่เช้าแล้ว
เหรอ
เนี่ยลองลอง เป็นเป็นเปลือกทุเรียน เห็นไหมอันนี้จะสุกมากกว่าอ้าวลองผ่าดูเนื้อดูเม็ดข้างในเรื่องอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องเม็ดเนาะ เขาบอกว่าทุเรียนแก่ต้องเป็นเม็ดสีน้ำตาลเข้มแต่สำหรับแม่ค้าทุเรียนคือทุเรียนที่เม็ดสีน้ำตาลเข้มคือทุเรียนที่เป็นเนื้อสุก กรณีนี้กำลังจะสุกเรียกไก่ฉีกไม่ได้เป็นเม็ดสีน้ำตาลเข้มถ้าใครต้องการกินเม็ดสีน้ำตาลเข้มให้กินทุเรียนที่สุกมากๆอันนี้คือยังไม่เป็นสีน้ำตาลเข้ม อ่ะผู้บริโภคยืนอยู่ตรงนี้กับเราอ่ะลองทานดูว่า รสชาติมันเป็นอย่างไรลองค่ะ อ่าแล้วก็ดูเรื่องเม็ดไปด้วย
ว้าว
ว้าว
ว้า ว
ว้าวแบบนี้เลยใช่ไหมอ่านี่เป็นอีกหนึ่งเสียงนะคะเรื่องเม็ดไม่ต้องมาพูดถึงกันถ้าเหลืองสีสีนวลถือว่าสุกแล้วค่ะทุเรียนไอ้ถือว่าแก่แล้วนะ
เรานุ่มกว่านี้นะ
ส่วน ส่วนเรื่องที่เข้าใจว่ามันคือทุเรียนอ่อน มันคือทุเรียนที่ยังไม่สุกเจมอนขอเป็นตัวแทนหมู่บ้านขอเป็นตัวแทนให้แม่ค้าทุกคนเอาคลิปเจมอนไปให้เขาดูเลย ว่าทุเรียนแบบนี้เขาเรียกว่าทุเรียนกำลังจะสุก ก็รออีกสักวันหนึ่งค่อยแกะนะ แต่
แต่เราชอบ
แต่ลูกเนี้ยเมื่อกี้เจมอนถามลูกค้าแล้วว่าได้ไหมมันกำลังจะสุกลูกค้าโอเคค่ะ จึงผ่านะคะจึงผ่า
อันนี้ก็คล้ายๆกันเนาะ
ไม่ใช่ผ่าโดยพลการนะ ลูกค้าโอเคแล้วเพราะว่า
อันนี้แข็งกว่านี้เนาะ
ใช่แข็งกว่าเพราะว่าสามารถเก็บได้แล้วมันจะสุกเหรอสุกสิจ๊ะ
แล้วอย่างเงี้ยเก็บไว้แล้วสุกไหม
สุก
เอาเหรอครับ
ไม่สุกมันจะไปไหนเนาะ สุกแน่นอน
อันนี้เนื้อก็สวยเนาะ
เนื้อสวยทุกลูกเพราะว่าที่สวยเพราะว่าเราให้ เฮียไก่ส่งมาให้เนาะเฮียไก่ก็ทำทุเรียน เป็นเจ้าของโรง เฮียไก่เป็นพ่อเฮียมด
อ๋อ
พ่อทางการค้า
เออนี่
ป้าป๋าป้าป๋า ฝากไปถึงเฮียไก่นะทุเรียนเฮียไก่บอกเลยว่าชนะเลิศมากเห็นไหมว่าได้น้อยเลยเนี่ยได้มาก ได้มาก เอาลองดูสิ
พี่พาขอตัวไปเขาทุเรียนก่อน
โอ้ แปดร้อยแปดสิบสองกิโลแพงไหมคะ
เดี๋ยวไม่มีขาย
แพงค่ะ
เนี่ยแปดร้อยแปดสิบ
ด้านเนี้ยอันเนี้ยเท่าไหร่
ลูกนี้ไม่แข็งนะมันแข็งกว่าลูกนี้ต้องกรีดไป
สู้ๆนะมีคนช่วยแล้วนะบ๊ายบายไปแล้วนะ
ต้องกรีดไป
ลองลองชั่งกัน
พี่แก้วพี่แก้วพี่แก้วจะไปไหนพี่แก้วอยู่ช่วยเขา
เป็นมะลืนดีกว่าเป็นกรอบนอกเลย
จะบอกได้บอก
เดี๋ยวนุกกรีดไปให้ กรีดไป อ่ะลูกค้าบอกว่ามาแล้ว เอาให้คุ้มไม่เอาเป็นเนื้อกรอบนอกกินวันนี้
ก็กินไม่ทันเราก็คนเดียว
อ๋ออันนี้
จะจะไป ไปเผื่อ
ไหนๆมาแล้วอ่ะ
เผื่อหมด
เอาไปโอเคไป
แล้วเมื่อกี้จองแพ็คจะไว้ให้ลูกสาว
โอ้โหเอา
มีชะนีไหมคะ
จะดีหมดแล้วเอาไหนๆมาแล้วเอาซื้อให้คุ้มไป ลูกนี้เก้าร้อยค่ะไปเดี๋ยวกรีดไปได้ค่ะ
แล้ว
ทุเรียนเนื้อนี้กรีดได้
แล้วแล้วปอกได้มา
พรุ่งนี้หรือมะรืนก็ได้กรีดได้เพราะอะไร
ปลาลืน
ค่ะเนื้อที่เปลือกแล้วเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะกรีดข้างๆไปให้อย่างเดียว กรีดข้างๆไปให้อย่างเดียวอันนี้คือจะเป็นคลิปที่ยาวหน่อยเนาะแต่ว่าจะมีประโยชน์นะสำหรับคนที่กินทุเรียนแล้วก็แม่ค้าทุเรียนมือใหม่เนาะ มือใหม่นะคะ ทุเรียนที่จะกรีดได้คือทุเรียนที่ เอ่อ มีความ เปลือกกับเนื้อทิ้งห่างกันแล้วนะกรีดได้ ไม่ต้องเชื่อเจมดก็ได้ก็ลองหาประสบการณ์ดูก่อน อย่างเจมดมันขายมาเจ็ดปีแล้วค่ะ
นิ่มๆลูกเล็กๆเดี๋ยวจะไปให้แม่อะค่ะ
โอ้ตูด ตูดตูด ตูดมีปัญหาทำไง เชือดออกแค่นี้จบค่ะ จบค่ะ ไม่ใช่ปัญหาเลยสักอย่าง
อ๋ออะไรมันเป็นอะไร
เขาเรียกท็อปนิดหน่อยอุ้ย นิ่มแล้วแกะได้อีกแหละ แกะไหม
ไม่นานไหมอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวจะเก็บ
แม่ค่ะขออนุญาตนะคะแกะไหม
เอาแกะได้เหรอ
เนี่ยมันมีนิ่ม มีนิ่มแล้ว อ่ะเดี๋ยวลองดูก่อน ลองแกะดูก่อนชอบก็รับไปไม่ชอบไม่เป็นไร ลองดูก่อนนะ
อันนู้นแปดร้อยแปดสิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนแกะทุเรียนนะเราพยายามเอาขอบเนี่ยออกทั้งหมดไม่งั้นมันจะติดเห็นไหม อ่า
โอ้ได้แล้วนี่
เนาะแล้วแกะไปเลยโอเคมาเอากระดาษมาให้เจ๊
ถ้าแช่ตู้เย็นมันนานไหม
อยู่ได้หรือเลือกลูกใดลูกหนึ่งก็ได้ไม่ติดนะเจมอนไม่ติด รับลูกที่ชอบเลยค่ะ
เขาสอน
ลูกใคร รับลูกที่ชอบได้เลย
อันนี้ ได้จัง อร่อยอ่ะ
เอาถาดเอาถาดให้เจ๊หน่อย
มีห้องน้ำอยู่ตรงไหน
เอาน้ำตรงไปเลี้ยวขวา
อันนี้แฟนขับรถมาให้เลยค่ะ
แฟนคลับแฟนคลับอันนี้แฟนคลับตัวจริง แฟนคลับ
นะคะไปไหนนะคะ
ที่มาของคำว่าแฟนคลับ
อันนี้กี่โลเจ๊
ลูกนี้เก้าร้อย อ่ะลูกนี้
เก้าร้อยยี่สิบสองค่ะ
ลูกนี้เนื้อสุกกรอบนอกนุ่มในเห็นไหม อ่ะเนื้อมันจะต่างกัน texture มันจะต่างกันมันจะมีความเป็น
พี่หนูใส่ตะกร้าดำนะ
ครีม เมื่อกี้มันยังแข็งอยู่มันจะไม่เป็นครีมนะอ่ะอ่ะ
แยกนะคะ
ทุเรียนแต่ละเนื้อก็ ผู้บริโภคก็เลือก เรียกให้ถูกต้อง นะแม่ค้าก็จะได้จัดได้อย่างถูกต้องนะ ไก่ฉีกก็คือเนื้อหนึ่งกรอบนอกก็คือเนื้อหนึ่งนะ
ไก่ฉีกก็ไม่แข็งนะ
อ่าลังเลละลังเลละ
ไม่ไม่แข็งนะไม่ที่ปอกไปอ่ะอร่อย
อร่อย
ลูกนี้ที่เจ๊บอกไก่ฉีกอ่ะ
สรุปสรุปรับสองลูกหรือว่ารับลูกใด
สวย
แม่ค้าแม่ค้าไม่ติด ประมาณพันพันแปดพันเจ็ด แม่ค้าไม่ติดนะคะเลือกลูกที่ชอบ
เอาไปเลย
เอาไปทั้งคู่
มาไกล มาไกลเอาไปให้หนำ
นี่ของบ้านนี้นะคะ
ไปให้หนำใจ
ของบ้านนี้นะคะ
กินเดี๋ยวกินไม่ทันนะคนเดียว
แช่ตู้เย็นได้เพราะว่าแกะสดเนาะ
ไม่ใส่กล่อง ใส่
ทัพเปอร์แวร์
สี่บาทจ้ะ อันนี้แบบไหนไก่ฉีก
ทานลูกนี้ก่อนเนาะ
อ่ะลูก
ลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้สุกมากกว่า
แม่ฉีกว่าแข็ง
ใช่ ทุเรียนลูกใหญ่มันอ่าสุกไม่ค่อยเสมอเท่าที่ควรเนาะ แต่ได้แล้วได้แล้ว โอ้ยเนื้อมหาศาล อลังการงานสร้างอุ้ย นี่ก็ห้ามดูนะ แต่แค่ไม่เสมอมันลูกเมื่อวานแค่นั้นเอง ลูกเมื่อวานเป็นเหตุสังเกตได้ วันนี้มากันเต็มร้านเลยพี่โอพี่โอ pan pan ให้เพื่อนๆดูหน่อย
ห้าร้อยแปดสิบสามค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวก็หล่น
แม่จะกินได้ไหมแม่ชอบกินไม่รวมเสีย
แบ่งไหม
เจ็บเดี๋ยวเจ็บไหม
เกือบลุยหมดแล้ว แล้วมีแล้วนี้
เห็นเม็ดไหม นี่คือทุเรียนเขาสุกแล้วไง เนี่ย เขาสุกแล้วเม็ดเขาก็จะ
วันนี้ตัวสวยตามอ่ะพี่
เปลี่ยนสีไปตามเนื้อนะ อันนี้คือไม่ได้
ขายลูกไหนหนูพี่ไปยืมลูกอ่างค่ะ
ไม่ได้พูดเพื่อเข้าข้าง
นี่ สวยงาม
เข้าข้างแม่ค้าทุเรียนนะแต่ในความเป็นจริงมันเป็นแบบนี้
แล้วพอดี
ทุเรียนเนื้อแข็งเม็ดจะยังไม่เป็นสีน้ำตาลแต่ถ้าทุเรียนสุก
แกะค่ะแกะแยกแพ็คใช่ไหมคะ
เม็ดเขาก็จะเปลี่ยนสีไปตามเนื้อไปเรื่อยๆ ยิ่งเนื้อสุกกว่านี้เขาก็จะสีเข้มกว่านี้อีก เนี่ยอยากให้ผู้บริโภคเข้าใจเรื่องเม็ดของทุเรียนด้วยเนาะ ขอแค่ เป็นเนื้อสีนวล
เราแยกลูกค้าเป็น
ก็ถือว่าเป็นทุเรียนที่แก่แล้ว กินทุเรียนให้อร่อยก็เลือกเนื้อให้เหมาะสมกับตัวเองตัวเองชอบแข็งกินแข็งชอบนิ่มกินนิ่มชอบกรอบนอกสั่งกรอบนอกค่ะ
ไม่แข็งสีส้ม
ขอบคุณค่ะลูกนี้ เก้าร้อยได้สองโลกับอีกไม่ถึงขีด ถูกใจไหมคะ ถูกใจค่ะ
ถูกใจว้าว
ว้าวขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สามสามหนึ่งได้ไหม